ฮะ แกทำอะไรฉัน ทำไมแกมายืนอย่างนี้
อาตมาขอล่วงล่วงละเมิดทางเพศ สามสองหนึ่งอืด เย่หยุดเกม มา จบเกมละ ตื้อ สุ่มแมปสุ่มแมป ตืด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 
แมปอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องใหญ่มากสรุป
ห้องครัวนี่เป็นไงล่ะ
Nice.
เรียบร้อยเลย
เออ
ใครจะเป็นฆาตกร
คนเคยเล่น
ใครจะเป็นใคร
คนเคยเล่นมันก็ต้องรู้สิว่าส่วนไหนอยู่ไหน
ผมไม่เคยเล่น
โจนัสหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่
อ่า
พี่นนท์
ซีนน ซีนน
อ้าวอ้าว
เธออยู่ไหน นี่
เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ว่าว่าว่า
โดดเลย นี่
อ้วนรอเขาด้วย
เราเราจะไปแอบที่ไหนดี
ยู รู้คืออะไร
เราจะไปแอบที่ไหนดี ตามตามมาตามมามาโยม สีกาตามพระมาเร็ว เนี่ยไปแอบตรง
เธอเร็วๆเธอ
วืบ
ลงไป
เนี่ยมันแอบมันแอบตรงไหนได้บ้างอะ เอา เนี่ย
อ้วนเราต้องไปอยู่ตรงนู้นอ้วนอ้วน
เธอ ไปไหน
ตรงนี้ตรง ทำไมมันวิ่งช้าจังอ่ะ
เธอเรียบร้อยแล้วเขาอาบัติแล้วเขาเตะตัวเธอ
เว้ยเธอ เธอทำไมมันวิ่งช้าจัง
เออเนี่ยมันวิ่งได้เท่านี้แหละโอ้เธอ ห้องนี้เหรอ
เออนี่เลย
โอ้โหห้องนี้แม่งดูแบบ คือเรือเธอเตรียมตัวเลย
อุ้ย
เธอ
เราต้องอยู่เงียบๆสิ
เขาว่าต้องปีนนี่แหละ ปีนได้บ่
อ้าวเธออยู่
ปีนได้บ่ แอบแอบแอบดูมันแอบดูมัน อาตมา
ฮะ แกทำอะไรฉัน
เฮ้ย
ทำไมแกมายืนอย่างนี้
อาตมาขอล่วงล่วงละเมิดทางเพศนะ เออไม่ใช่
เดี๋ยวมาทำอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเธอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เธอ
ขอบคุณมาก
เธอระวังก่อนเธอเมื่อกี้มันทำได้
เธอเขาขอบคุณมากนะ
เธอมาช่วยเขาก่อน
No.
เธอ
เธอเธอดูดิ
เธอสังเกตลาดเรานะว่ามีคนมาทางนี้ไหม
Okay.
เนี่ยครับ มันไม่มีใครเจอ นี่คือนี่คือกุฏิเราเองอะ เธอมาทำอะไรอะ
ว้าหลวงพี่
เฮ้ยเธอมันมีคนมา
มันเขียนว่ายั่วยุ
เธอมันมีคนมา
เฮ้ย เธอมันมาทางไหน
ไอทีไอเฮียนี่บอกวะ
เฮ้ยเธอ
ลีนนท์มาวะ
หนีสิอ๋อ
ไอเฮียมันมาแล้วเธอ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 มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันต้องซิงเลย
แตก เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยมันสวย เฮียไอ้สัสไอ้สัสไอ้สัส เฮ้ย เฮ้ย ปุ๊บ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 โอ้โหเรียบร้อยแตกเลยโอ้ย
เขาเจอเธอ เธอดีไหม
ไหน เหลืออยู่สามคนละ ชนะโอ้โหมันมันรู้เหลี่ยมว่ะ
เอาใหม่อ้วนเอาใหม่
โอ้ มันมันจัดการไปเก้านายนะเก้าคนเมื่อกี้ โอ้โห แบบเดิม
กลัวอีกแล้วอ่ะอ้วน
ปุ๊บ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  ปึ๊บโอ้โห ชิคเก้น ชิคเก้นชิค จะบอกว่าอ่านอ่านผิดว่า
เธอเอาใหม่
ไอตัวที่หนึ่งมันได้ป่ะ เธอเราว่าเราไปแอบข้างบนดีกว่าที่มันมี กระโดดอะ
อ๋อเขาตกมาข้างล่างแล้วอ้วน
ฮะ
เธออยู่นะ
นี่ไง นี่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 เราว่าเราปีนขึ้นข้างบนเดี๋ยว เธอ อุ้ย
เอ้าทำไมตกมาล่ะ
เดี๋ยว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  เฮ้ยโอ้โห
เอ้า
ได้อะ อืม เพราะว่าเราเรามาแอบด้านบนนี้ดีกว่า
เธอ
โอเค
อ๋อนี่ไง
เรามาแอบเรามาแอบตรงนี้ดีกว่า
ต้อง ต้องค่อยๆเรียนรู้
นี่เราแอบตรงนี้ดีกว่าเธอ
สบงเธอมันสีชัดอ่ะ
เฮ้ยเธออย่าผลักดิ
อุ้ย
โอเค เธอช่วยดูด้วยนะว่าแบบว่า มีใครมาเฮ้ยมันมาแล้ว เธออย่ากระโดดดิเรียบร้อยดิ เรียบร้อยเธอเธอไปพามันมาเอามันตกน้ำเธอเธอเปลี่ยนที่เอาเรียบร้อย
เออ
เรียบร้อย เรียบร้อยแตกหนึ่ง
กูหนีก่อน กูหนีแหละ
เธอ เธอ เฮ้ยมันมันมันกระโดดขึ้นเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เฮ้ยมันไปแล้วเธอ
อ้าว เขาอยู่ไหนว้าเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้
เขาอยู่บนลิ้นลิ้นชักเนี่ย ไอ้บนเนี่ย ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะชั้นชั้นวางของ มันมันมันไปแล้วมันมันเอาไมโครเวฟไปแล้ว ยังไง เฮ้ยมันไปไหนวะ ไปล่าม
เขาอยู่ข้างล่างเธออยู่ไหน
เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยมันเที่ยวไล่หาอยู่เนี่ย เรียบร้อยมันเข้าไปข้างในแล้ว
เธอคือเขาอยู่ข้างล่างแบบว่าตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะคือเหมือนอ๋อเขาอยู่ใต้โต๊ะ
เฮ้ย เฮ
เขาพูดแล้ว
้ย
Yeah, boy.
เขาพูดแล้วมัน
เฮ้ย Help me please Help me please Help me please
เนี่ย เธอ เขาเชื่อแล้วคนไม่เจอเขา
ไอ้เหี้ยเออ
แกไม่มีวันเจอฉันหรอกฮ่าฮ่า ฉันเก็บเงินก่อนนะจ๊ะเพราะฉันไม่มีเงินเลย
เดี๋ยวสี่สี่ทับเก้าแล้ว
เขาอยู่บนโต๊ะอาหารน่ะที่มีจานผัก
เขาตายแล้ว ผักอะไรมันคือกระถางต้นไม้มันคือ
อ้าว
ผักอะไรมองไงเป็นผัก งงไหม
ฉันจะเป็นคนที่รอดชีวิตและรวย
Okay.